สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ของเซ็ตไทยเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ เป็นแนวโน้มดัชนีเช้าแกว่งแกว่งตัวขึ้นนะครับ เก่งคอรอมอเคาะมาตรการช่วยอสังหานะครับ แล้วก็รอความชัดเจนของกนง.นะครับ แล้วก็ ดิจิตอลวอลเล็ตสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะตัดสินใจกันนะครับ ว่าจะอย่างไรนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นแนวโน้มแกว่งตัวขาขึ้นสำหรับเซ็ตนะครับ ตอนนี้ บวกขึ้นไปตั้ง สิบสองจุดเจ็ดสอง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปดสี่ จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็บวกเช่นเดียวกันนะครับ บวกไป สองจุดห้าหก จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง จุดนะครับ ทองคำก็ ถึงจุดสูงสุดของทองคำแล้วนะครับ ก็คือ คือปกติก็จะต้องขึ้นไปจุดสูงสุดถ้าเราดูกราฟนะครับ กราฟก็จะต้องเป็นจุดสูงสุดของกรอบ linear regression นะครับ เมื่อจุดสูงสุดเสร็จเขาจะค่อยๆย่อตัวลงมาที่กรอบ linear regression ด้านล่าง เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นจุดสองสูงสุดของทองคำนะครับ ก็คืออยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสามจุดหกสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ส่วน Brent Spot ก็อยู่ที่ เก้าสิบจุดสองสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็ตัว ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ แปดสิบหกจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทก็ยังคงแข็งค่าขึ้นมานะครับ แต่ก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดหกหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ค่าเงินเยนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดหก เยนต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้นะครับ วันนี้เราก็จะไปดูนะครับว่า Most Active Volume ในตัวที่เข้าในแต่ละตัวในวันนี้นั้น นักลงทุนเข้าเก็งกำไรตัวใดนะครับ เมื่อนักลงทุนเข้าเก็งกำไรตัวนั้น แน่นอนว่า volume ย่อมต้องเข้าสูงนะครับ เช้านี้ก็เป็นของสบายนะครับ หลังจากที่คุณณวัฒน์นั้นลาออกนะครับ จาก การเป็นผู้บริหารของสบายนะครับ ก็เลยทำให้แรงกดดันนั้น ลดน้อยลงไป ก็จะเห็นว่า ก็ยังมีแรงที่ต้อง เขาเรียกอะไรนะครับ กีดกันคุณณวัฒน์นะครับ ให้มีเงินหรือให้มีหน้าที่ในการทำงาน คือเอาง่ายๆว่าไม่อยากให้มีหน้าตามีตาอยู่ทางสังคมนั่นเองนะครับ ก็ให้กลับไปอยู่ใน เอ็ม จี ไอ แล้วก็ เอ เจ เอ นะครับ ราคาก็เลย สบายก็เลยบวกดีดกลับขึ้นมานะครับ ดีดขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สองจุดหก สองจุดสองหก บาทนั่นเองนะครับ สำหรับสบายนะครับ เช้านี้ก็มีวอลลุ่มเข้ามาตั้ง หนึ่งร้อยสองจุดหก ห้า มิลเลียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ไปดูนะครับ เพราะว่าที่เขาย่อตัวมา สาม เดือนนะตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ลบลงไปเพียง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี มี earning per share อยู่ ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง สตางค์นะครับ ต่อ ต่อตัวของสบายนะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะขาลบนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ กราฟของสบายจะเป็นอย่างไร ก็ ไปดูว่ากราฟของสบายนั้น เป็นจังหวะอย่างไรนะครับ อยากเข้าเก็งกำไรนั้น ได้หรือเปล่า เราก็จะดีดกลับขึ้นมาได้หรือยังนะครับ ดูจังหวะของกราฟของเขาก็บอกว่า กำลังจะค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ราคาก็ ดีดกลับขึ้นมาเยอะนิดหน่อยนะครับ แม้ว่าช่วงเวลานี้เป็นแนวทางที่ดี แต่ว่าราคาของ volume นั้นยังไม่กล้าเข้านะครับ ยังไม่ค่อยได้เข้านะครับ volume ก็เข้ามาเล็กน้อย เข้ามาที่ หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดศูนย์ million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ไอ ยังคง sideway ลงไปนะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น sideway up ขึ้นมาอยู่ที่ สิบสี่ จุดนะครับ แล้วก็ เอ็น อาร์ โอ วี วี ก็กำลังค่อยๆกลับขึ้นมานะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นของ สบายนะครับ ก็ยังถือว่าเก็งกำไรได้ได้ในช่วงจังหวะนี้ ถ้าเราเข้าเก็งกำไรที่ราคา สอง บาทกว่าๆก็จะค่อยๆ sideway ถีบกลับขึ้นไป เพราะว่าเขาร่วงลงมาเยอะเกินไปนะครับ ก็ก็ถือว่าราคาถูกที่สุดในช่วงจังหวะนี้ของสบายนะครับ ก็วิเคราะห์ให้ท่านได้รับทราบกันนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ก็ เป็นแนวโน้มของตัวสิริบ้างนะครับ เมื่อนะครับเมื่อมีความชัดเจนทางด้านการช่วยเหลือ ของบริษัท ที่ขายบ้านนะครับ ก็ ก็จะต้องช่วยบริษัทที่ขายบ้านส่วนใหญ่นะครับ แต่ในสิรินั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามารับผลดีนะครับ ก็ดูแนวโน้มแล้วนายกก็ไม่ได้จะต้องการช่วยสิริเท่าไหร่นะครับ แต่เผอิญว่าสิรินั้นเขาอยู่ในโครงการหรือเป็น บริษัทที่อยู่ใน แนวโน้มที่จะต้องช่วย เพื่อพยุงอัตราของอสังหาริมทรัพย์ให้ขายออกให้ได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนั้นก็ ราคาก็ยังคงจะต้อง ดูกันดีๆ ระดับราคา สองล้าน สามล้าน ตอนนี้ก็ขายไม่ออกกันเยอะแยะนะครับ เนื่องจากว่า ไม่มีทางหาเงิน หาทองมาใช้สอย มาผ่อนมาอะไรพวกนี้ก็ ต้องมีมาตรการช่วยเหลือทางอสังหาริมทรัพย์สิริก็จะได้ ได้ได้ได้ความ ชื่นชอบไปด้วยนะครับ ก็จะได้ วันนี้ก็จะเป็นการประชุมครม.ด้าน ความช่วยเหลือของอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นสิริก็เลย ดีดกลับขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สี่ จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาสิรินั้นลบอยู่ สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีมาตรการมาช่วยเหลือของอสังหาริมทรัพย์ทั่วๆไปนะครับแต่พอดีสิริเขาอยู่ในอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับก็อดีตก็นายกก็ดันกันเป็น ซี อี โอ เคยเป็น ซี อี โอ เพราะนั้นก็ต้อง ก็ต้องมีมาตรการช่วยเหลือกันเข้ามาสิริก็ต้องได้รับประมาณนี้นะครับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับอย่าไปซีเรียสกับเขานะครับ พี อี ก็อยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์ นะครับไม่มากนะครับ แล้วก็ yield เปอร์เซ็นต์ yield อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ เยอะทีเดียวแล้วก็มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก แล้วก็เคยมีปันผลที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ยังมีอ่าเขาเรียกอะไรนะครับยังมี อ่า power พอที่จะจ่ายแล้วก็มีค้ำคอนะครับเพราะฉะนั้นสิริยังคงเป็นจังหวะทำกำไรต่อไปนะครับ มาดูแนวโน้มของสิริก็คือ โดดกลับขึ้นมานะครับกระโดดกลับขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ เปิดกระโดดนะครับเปิดแกลบขึ้นมานะครับ แบบนี้ก็หมายความว่าราคายังคงจะต้องไซด์เวย์ต่อขึ้นไปในวันถัดไปนะครับ เห็นได้จาก volume นะครับ volume ก็เป็นสีเขียวแล้วก็ เป็นราคาเข้ามาซื้อส่วนใหญ่ของ volume นะครับก็เป็นสีเขียวอยู่ที่ แปดสิบสามจุดหนึ่งสี่ million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ขึ้นมานะครับ MACD นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ sideway up ขึ้นมาที่ ห้าสิบ บ่งบอกว่าราคาพุ่งยาวขึ้นไปได้นะครับแล้วก็มี parabolic SAR จุดไข่ปลารองรับเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็กำลังกลับฟื้นคืนขึ้นมาเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสิริก็จะต้อง sideway กลับขึ้นไปชนเส้นสองรายวันที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway ทำกำไรกลับฟื้นคืนขึ้นไป ตามการ มอบหมายนโยบายช่วยอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่เคยมีนายกเป็นเป็นอดีต ก็อาจจะไม่มีการช่วยอสังหาอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นข้อดีนะครับของกลุ่มอสังหาที่มีอดีตนายกเคยที่มี <laughs> มีนายกปัจจุบันเป็นอดีต ผู้ถือหุ้นนะครับของ สิริของ อสังหานั่นเองนะครับก็ ไม่ได้ถือว่าเป็นส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเขาช่วยเหลือเท่าที่เขาจะทำได้ ก็ นำรัฐบาลออกมาช่วยเหลือแค่นั้นเองนะครับก็พยุงราคา ก็น่าสนใจดูครับว่าจะมีนโยบายอย่างไรก็ติดตามกันดูต่อไปนะครับ ถัดมาตัว volume ที่มาอันดับสามก็คือ ที ที บี นะครับ ที ที บี ก็อยู่อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอยู่เรื่อยๆนะครับ เช้านี้ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป เก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ย่อลงไปลบ สามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไปเพียง หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี น้อยนิดเดียวอยู่ที่ เก้าจุดสองหก มี yield อยู่ที่ ห้าจุ จุดเก้าเก้าหก แล้วก็มี earning per share อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แล้วก็มีเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์นั่นเอง ยังคงถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ก็คือหลังจากที่ย่อลงไป ก็จะเป็นจังหวะพุ่งกลับขึ้นมา ตรงนี้ก็คือเป็นจังหวะที่ช้อนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเข้ามาลงต่ำที่จุดต่ำสุดของกรอบ linear regression นะครับ ดูจังหวะการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เมื่อต่ำสุดของ linear regression ก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุด เมื่อถึงจุดสูงสุดเสร็จก็จะต้อง sideway ลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเสร็จก็ต้องช้อน แล้วก็ราคาก็จะไหลกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด จังหวะถัดไปก็มีโอกาสไปทดสอบที่ราคา สองจุดสอง บาทนะครับสำหรับ ที ที บี นะครับ ยังไงซะเป้าหมายของ ที ที บี ก็อยู่ที่ สองจุดสอง บาทนั่นเองนะครับ เห็นได้จากนะครับแม้ว่า volume เข้าเล็กน้อยเป็น volume ขายส่วนใหญ่อยู่ที่ หกสิบแปดจุดสี่สี่ million นะครับ มี MACD นะครับกำลัง sideway กลับขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ แล้วแต่ว่า RSI ชี้ขึ้นอย่างรุนแรงไปที่ สามสิบเก้า มีโอกาสขึ้นต่อชน overbought นะครับ โอ บี วี ก็กำลัง sideway กลับเข้ามานะครับ ดูเหมือนว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมา เพราะฉะนั้น ที ที บี เก็งกำไรและทำกำไรได้ต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ต้องเก็งกำไรระยะสั้น เพราะว่าจังหวะต่อไปก็คือเขาจะก็ sideway กลับขึ้นไปนะครับ เขาจะ sideway กลับขึ้นไป ที่จุดสูงสุดของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ ที ที บี นะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองเก็งกำไรดูนะครับ ต้องเข้าในช่วงจังหวะช้อนที่มันลงมาต่ำสุดในตอนนี้นะครับ มาที่ตัวที่ สี่ ก็คือ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ หรือ Asset World Corporation นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะอันงดงามเมื่อดอกผลนะครับ หรือดอกเบี้ยนะครับ ออกมาส่งผลให้ตัวนี้ขับเคลื่อนไปได้ต่อนะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะมีการยืมเงินหรือว่าการขยายองค์กรของตัวเองนะครับ ที่มามีผลดีจากดอกเบี้ย เนื่องจากว่าประเทศไทยคุณเศรษฐาก็เอ่ยว่าจะสามารถลดดอกเบี้ยได้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นส่งผลให้กับธุรกิจต่างๆ แล้วก็ช่วยอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ช่วยตัวที่เกี่ยวกับ Asset World ต่างๆ นี่ก็น่าจะช่วยพยุงของ เอ ดับเบิลยู ซี ได้นะครับ ก็เป็นผลดีออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยผลการช่วยเหลือของอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งตัว เอ ดับเบิลยู ซี ก็มีส่วนอยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เริ่มบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งแปด จุดนะครับ อยู่ที่ สี่จุดสามสี่ บาทนั่นเองนะครับ เพราะสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ยังบวกขึ้นมา หก สาม หกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบสี่ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สี่ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมาของราคานะครับ พี อี อยู่ ยี่สิบหก เท่า มี yield อยู่ หนึ่งจุดสองศูนย์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็เป็นจังหวะ sideway ขึ้นมา ไปดูจังหวะกราฟนะครับ ว่าจะพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้นพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ก็มี volume เป็นสีเขียวส่วนใหญ่นะครับ เข้ามาที่ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งสอง million แล้วก็โอแม็ก MACD ก็ sideway ขึ้นไปนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น zero ด้วยเป็นจังหวะบวกขาขึ้น แล้วก็ RSI พุ่งขึ้นไปชน overbought อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ แต่ก็ยังคงจะ sideway ขึ้นต่อไปที่ แปดสิบ นะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น Parabolic SAR ก็รองรับนะครับ ราคาพุ่งอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน ราคาก็จะพุ่งไปทดสอบ แนวต้านสำคัญที่ สี่จุดสี่หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่จุดสามสี่ นะครับ ก็ค่อยๆเป็นจังหวะทำกำไรขึ้นไปเล็กน้อย แล้วก็หวังเก็งกำไรต่อไปสำหรับ AWC นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงมาของ AWC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลดีจากดอกเบี้ย ผลดีจากการอุดหนุนอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งตัวนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องทางอ้อมอยู่เช่นเดียวกันนะครับ มาอีกตัวนะครับ Neo นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ Neo นะครับ Neo Corporate นะครับ ราคาบวกขึ้นไปตั้งหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ เยอะทีเดียวนะครับ เช้านี้มี volume เข้ามาที่ สี่สิบสามจุดแปดห้า million นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาอะไรต่างๆนานาไม่มีบอกมา เพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาเป็นวันแรกนะครับสำหรับ Neo นะครับ เนื่องจากว่า ไอ พี โอ วันแรกนั่นเองนะครับ ก็ต้องจับตากันต่อไปเพราะว่า ไอ พี โอ วันแรกก็บวกขึ้นไปตั้ง หกจุดห้า บาทนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของเขานะครับ ก็จะเห็นว่า มีเพียง volume เข้ามาเยอะเท่านั้นเองนะครับ สี่สิบสามจุดแปดหก million นั่นเองก็คือสนับสนุนให้ตัวนี้ มีราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ ก็ อาจจะต้อง ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะมี volume เข้ามา ทะลุทะลวงขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกที่เข้ามา ในวันแรกของการเทรดนั่นเองนะครับ ไปดูรายละเอียดของเขาก็จะเป็น สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์นะครับ ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภค ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่ม ผลิตภัณฑ์ของเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็คล้ายๆช้อนตาม้าอะไรพวกนั้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ของใช้ชิ้นชิ้นส่วนของบุคคลนะครับ ก็พวก ชิ้นส่วนสำคัญก็จะเป็น กระดาษชำระอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ ของใช้สำหรับเด็กนะครับ ก็ ก็น่าสนใจก็อาจจะเป็นของใช้ที่รวมของเล่นของเด็กด้วยนะครับ ก็ถือว่ากำลังมาแรงนะครับของของเล่นของเด็กถ้าเกิดว่าผลิตได้เรายังไม่เห็นมี บริษัทที่เป็นทอยของเด็กนะครับเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ ก็จะดูได้จาก Neo นะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ Neo เข้ามาในวันแรกก็บวกไปตั้งหกบาทกว่าๆทีเดียว ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ขึ้นมาเชิดชู ไอ พี โอ ให้กับ ไอ พี โอ น้องใหม่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในตลาดของ set นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี แล้วก็น่าจะเก็งกำไรถัดไป โอกาสก็ถ้าเกิดเราดูตรงนี้ก็อาจจะเดาไปมั่วๆว่ามีมีเป้าหมายที่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ บาทสำหรับ Neo นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็ลุ้นเอาใจช่วย Neo ถัดไปนะครับ ก็ให้ Neo นั้นมีราคาบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผลิตสินค้ามีคุณภาพออกมาสู่ชาวโลกหรือสู่ชาวไทยก่อนนะครับ ที่จะไปชาวโลกนะครับ ก็ ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าการท่านชื่นชอบก็กดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ สมัครสมาชิกเข้ามาถ้าเกิดท่านชื่นชอบและจะติดตามนะครับ ก็เราไม่ เราไม่ได้จำกัดว่าท่านจะต้องสมัครราคามากมายอะไรพวกนั้นนะครับ เราเพียงต้องการให้ท่านสนใจแล้วเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ ราคาต่างๆ ที่เรานำเรียนให้ท่านได้ทราบนะครับ เราต้องการให้ท่านติดตามเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็สมัครสมาชิกได้ตามความชื่นชอบส่วนตัวของท่าน ถ้าเกิดท่านมี สมัครมีตังเยอะท่านก็สมัครเยอะๆ แต่ว่าถ้าเกิดท่านมีตังน้อยหรือยังไม่ได้กำไรในการที่ฟังคลิปนี้ ก็สมัครน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ ก็ แต่ก็ไม่ได้บังคับให้ท่านต้องสมัครนะครับ ส่วนท่านจะสมัครหรือเปล่าก็อยู่ที่ความพึงพอใจ เพราะว่า มันคือความพึงพอใจของท่านแท้ๆนั่นเองนะครับ ก็วัดกันด้วยตรงนี้นะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับ หวังว่าท่านจะชื่นชอบและพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.